สวัสดีครับเอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับทุกคืนวันจันทร์ถึงพฤหัสนะครับเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง 28 นะครับผู้ชมครับวันนี้นะฮะจะเป็นเรื่องราวนะครับที่เป็นกระแสมากทีเดียวนะฮะเป็นเรื่องของเน็ตไอดอลสาย dark นะฮะสองคนซึ่งสองฝั่งเนี่ยนะฮะไม่ถูกกันนะครับแล้วก็ได้มีการอัดคลิปกันท้าไปท้ามานะฮะจนกระทั่งมีคนเนี่ยนะครับจำนวนมากติดตามนะครับบางคนก็บอกว่าโอ้โหอยากจะเห็นเหลือเกินว่าถ้าสองคนนี้เจอกันแล้วจะเป็นยังไงส่วนบางคนก็บอกว่าขอโทษนะครับทำไมถึงเอาขยะสังคมแบบนี้ มาลงคลิปหรือว่ามีการเผยแพร่ออกไปวันนี้นะครับจะเป็นการเจอครั้งแรกนะฮะของสองคนนี้นะครับคุณอภิรักษ์ชัดอานนท์หรือคุณโป้อานนท์นะครับอีกท่านหนึ่งนะคุณปัญญายิ้มอำไพหรือเก่งลายพรางนะครับก่อนอื่นสวัสดีครับ คุณโป้นะฮะ
สวัสดีครับ
โอเคครับ ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับว่าณตอนนี้นะฮะ ผมมีความจำเป็นนะที่ต้องมีเจ้าตำรวจสองท่านมายืนอยู่ในรายการเพราะว่าเรื่องนี้บอกเลยว่ามันไม่ธรรมดา
ครับ
นะฮะคือคุณก็แรงทางนี้เขาก็แรงเหมือนกันนะครับผมกลัวจะเอาไม่อยู่อันนี้ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับเพื่อที่จะให้รายการเนี่ยได้มีการดำเนินกันไปแล้วก็ออกอากาศได้
ครับ ครับ
นะฮะ สองคนรู้จักกันมาก่อนไหมคุณรู้จักเขาไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้จักมาก่อน
ครับแต่ว่าเคยเห็นในโลกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คอแห้งเลยเหรอฮะ
ไม่สบายครับ
เหรอฮะ
ครับ
รู้จักเขาไหม
ไม่รู้จักครับก็เคยคุยกันในโซเชียลอย่างเดียว
เคยคุยไหม
เคยครับ
คุยกันดีๆไหมเมื่อก่อน
ก็คุยดี
คุณนับถือเมื่อก่อนเห็นบอกนับถือเป็นเหมือนเป็นพี่เรียกพี่
อ่าครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
วันนี้สิ่งที่คุณกำลังโกรธเขาแล้วก็คุณอัดคลิปออกมาเนี่ย คุณโกรธเขาเรื่องอะไร
ก็คือ ตอนนั้นล่าสุดเนี่ยใกล้ๆสองสามเดือน ผม ล้มอ่ะ ไม่มีเงิน
อืม
แล้วมีคนจะเข้ามาช่วยผม เขาก็ คนช่วยก็บอกว่าเนี่ย พี่เก่งบอกมาว่า แบบไปปล้นเงินไปบิดเงิน เงินยาอะไรประมาณเนี้ย
ก็คือหมายความว่าคุณช่วงนั้นนะคุณเศรษฐกิจมันไม่คล่องอ่ะในตัวคุณอ่ะคุณจำเป็นต้องใช้เงินใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่
พอมีคนจะเอาเงินมาให้ยืม ฝั่งนี้กลับไปบอกทางนู้นว่าเฮ้ยอย่าไปช่วยมัน
ครับ ใช่
ทางนี้มันบิดยา
ครับ
อย่างที่คุณเคยมาพูดในรายการของเราว่าคุณ
บิดเงินยา
เอ่อบิดเงินยา
ครับ
คุณไปเอาเงินเอ่อไอเอาเอายาพาราห่อ
ครับ
แล้วก็ไปบิดเงินเขาเอาเงินเข้ามา
ครับ
ถูกไหมครับสิบเอ็ดล้าน
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะทางคุณคุณคุณเก่งก็เลยบอกว่าอย่าไปช่วยมัน
ถูกครับ ครับ
คุณพูดอย่างนี้ป่ะ
ไม่เคยครับ
ถามจริงๆเอาลูกผู้ชายนะคุณเคยพูดแบบนี้ไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ไม่เคยพูด
ไม่เคยพูดครับแต่เคยพูดเคยพูดว่าอ่าวันนั้นเรื่องราวมันมีอยู่ว่าวันนั้นเป็นวันอ่าเป็นงานวันเกิดของอ่ารุ่นน้องคนหนึ่ง
อืม
อ่าไปจัดกันที่ อ่าเดอะพิมพ์
อืม
ก็เป็นเรานี่นะฮะแล้วทีเนี้ยพอดีว่าน้องชายคนหนึ่งอ่ะก็คือเน
อืม
เขาจะมางานด้วย
ในวัดดาว
ใช่ครับเนเขาจะมางานด้วยเขาก็เลยบอกว่าเอ้ย
อ่ะ ครับ
เขาจะชวนเพื่อนมาด้วยคนหนึ่งผมก็เลยถามบอกว่า เพื่อนเองที่เองจะชวนมาใคร
อืม
เขาก็เลยบอกว่าโป้เสียโป้
อืม
ผมก็เลยบอกว่าอย่าชวนมาเดี๋ยวมันมีปัญหาเพราะว่าอ่ามีคนเนี่ยเขาเคยบอกกับผมไว้ว่าอ่ารู้จักคนชื่อโป้ไหมเนี่ยตอนนี้เขาแบบว่าเหมือนเอาเงินไปอ่ะเหมือนเขาบิดเงินไปสิบเอ็ดล้านแต่เขาไม่ได้บอกจำนวนเงินหรอกว่าเท่าไหร่เขาบอกว่าเขาบิดเงินไปให้ช่วยตามหาหน่อยแต่ผมไม่ก็ไม่ได้ใส่ใจแล้วผมก็เลยแบบว่าไม่อยากจะให้มีปัญหากันเพราะว่าถ้าสมมุติว่าอ่าเขาพาโป้มาด้วยมานั่งกินกันเขาก็ต้องถ่ายรูปและติดโป้ไปด้วยรู้ว่ามีใครไลฟ์สดต้องติดโป้แล้วทีเนี้ยเพื่อนก็จะมองเราไม่ดี
อืม อืม อืม
เราก็เลยบอกกันเนไปแค่นี้ครับเหตุการณ์มันมีอยู่แค่นี้
คือ คือณวันนั้นคุณเองก็ยังไม่ได้รู้เรื่องว่าเรื่องราวมันเป็นมาเป็นไปยังไงจริงจังอะไรยังไงแต่คุณกลับไปบอกอย่างนี้
ใช่คือไปบอกคือความที่เราบอกเนี่ยคือเราไม่อยากให้ทางนี้มาแล้วก็มามีปัญหาเราตัวเราจะมีปัญหากับเพื่อนเพราะว่าเพื่อนได้บอกไว้ว่าเอ้ยรู้จักเสียโป้ไหม
อืม อืม
แต่ตัวเราก็ไม่รู้จักรู้จักแต่ในโซเชียลแต่ว่าไม่เคยสุงสิงไม่เคยคุยกัน
แต่เราอะกลัวว่าคนเนี้ยเขาเคยได้ยินเรื่องประวัติมาแบบนี้ก็เลยกลัว
อ่าถ้ามาแล้วใช่ถ้ามาแล้วกลัวจะมีปัญหากับเพื่อนแต่เราไม่ได้กลัวมีปัญหากับเขา
อืม
กลัวจะมีปัญหากับเพื่อนคนที่ให้เราเนี่ยมาถามหาคนชื่อโป้เนี่ยเขาอยู่ที่ไหน
เข้าใจในมุมที่เขาพูดไหม
ครับ
อย่างนี้คุณเคลียร์ไหมคุณฟังอย่างนี้
ก็
หรือยังมีติดใจ
ก็ตอนตอนนี้จิตใจมันไม่มีนะครับเพราะก็คือมัน ผู้ใหญ่สั่งมาจบก็ต้องจบแล้วครับ
อืม
มันก็คือไม่ได้ติดใจอะไรแล้ว
แต่สองคนไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย
ไม่เคยครับ
นี่คือครั้งแรกเลยนะฮะ
ใช่ครับ
วันนี้ผมโทรหาคุณทั้งสองคนอ่ะผมบอกผมโทรหาเองนะฮะผมโทรหาคุณก่อน
ครับ อ่าฮะ
นะว่าคุณยินดีมาไหมคุณบอกคุณยินดีมานะฮะผมโทรถามคุณบอกคุณเนี่ยวันเนี้ยคุณอยากเจอกงที่คุณจะขึ้นไปชกกับเขาเนี่ย
ครับ ครับ
ครับ
หรือคุณอยากเจอเก่ง คุณบอกคุณอยากเจอเก่ง
ครับ
ทำไม
เพราะเรื่องมันมาจากนี่ไงส่วนไอ้กงมัน มันกล้วยทอดอะผมไม่ ไม่ได้อยากเจอมันเลยครับ
ไม่ได้อยากเจอมันเพราะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันศุกร์นี้ต้องขึ้นเวทีชกกันละ
ครับ ต้องเจอมันอยู่แล้วใช่ครับ
เดี๋ยวต้องมาถามคุณนะฮะถึงขั้นที่ว่าจะขึ้นเวทีเห็นบอกชกเดิมพันเงินกันเท่าไหร่นะฮะ
ครับ รวมแล้วสี่ล้านครับ
สี่ล้านบาทเท่านั้นยังไม่พอเห็นบอกขอโทษนะเขามีข่าวว่าชิงเมียด้วย
ครับ คือเมียมันมาด่าผม
อ่า
แล้ว เมียผมก็โพสต์เลย
ว่า
ก็มีโพสต์ว่าไอ้นี่กันเลยไหม
หมายความว่าพูดยังไง
โพสต์ว่าเมียมันอะด่าผมว่าอืม ด่าแรงๆอะด่า
อ่าอ่าโอเค
ไอ้
อ่าอ่า
มีตัวเงินตัวทองตัวอะไรไปเยอะแยะครับ
อ่าอ่า
แล้ว เมียผมก็เลยบอกว่าเอาถามมันได้ชิงเมียมันเลยไหมอืมเพราะ
อ่าคือใครแพ้เนี่ยยึดเมีย
อืม
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
มีไหมตรงมีอยู่ในกติกาไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะฮะเป็นการพูดกันเล่นๆเพราะเดี๋ยวสังคมจะเข้าใจผิดว่าโอ้โหคุณไม่ให้เกียรติผู้หญิงเลยทำไมถึงเอาเมียมายึดกันอย่างนี้
ครับ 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 ครับแต่สังคมก็ต้องมองด้วยว่าผู้หญิงไม่สมควรด่าเขาก่อนทั้งที่ไม่เคยมีอะไรกัน
อันนี้ทางฝั่งนู้น
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องมาถามคุณเขาบอกเป็นใบสั่งของคุณด้วยที่กงเนี่ยต้องมาต่อยเขาหรือมาหาเรื่องเขาคุณได้ยินไหมเรื่องนี้เคยเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินครับแต่ผมอ่า ไม่เคยเข้าไปดูครับว่าเขาจะคุยอะไรกันบ้างเขาจะเถียงอะไรกันบ้างแต่ว่ากับกงเนี่ยถามว่าผมสนิทไหมผมก็อ่ารู้จักกันรู้จักกันเพราะว่าช่วงที่ผมขายคอนเฟกช่วงแรกเลยเมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้ว
อืม
กงจะเป็นเหมือนลูกค้าประจำเขาจะสั่งประจำแล้วก็เราก็ไปส่งที่ซุ้มไก่เขา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุยเรื่องนี้ผมถามผมย้อนกลับมาถามเรื่องนี้ก่อน
อ่าฮะ อ่าฮะ
คุณเคยดูคลิปที่เขาอัดไหมที่เขาด่าคุณเนี่ย
ไม่เคยครับ
ไม่เคยดูเลย
ไม่เคยดูเลยครับอ่าผมจะเจอคลิปหรือว่าจะ อ่าได้ยินคลิปก็จากคนที่ส่งมาแต่ผมไม่เคยเข้าไปดูไม่เคยไปเปิดฟังเองไม่เคยไปนั่งฟังครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระแล้วก็มานั่งแบบเหมือนกับด่ากันในโซเชียลฮะถ้าว่า
หนูเก่งในโลกโซเชียลอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวแต่ถ้าเจอหนูข้างนอกพี่เก่งก็ตายได้นะเข้าใจป่ะ
เรายิ่งเข้าไปดูเราก็ยิ่งรู้สึกเกิดความโมโห
อืม
เออ
คือด่ากันไปด่ากันมาอย่างเงี้ยฮะ
แต่พี่เก่ง
คือคุณจะบอกคุณเป็นพ่อพระ
ผมไม่ได้ขู่พี่เก่งนะ
ปลงเหลือเกินแบบเลยไม่อยากดู
ผมบอกว่า
ไม่
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
พี่เก่งฟังจากปากผมนะ
ไม่ใช่ปงครับแต่ว่าในบางสิ่งบางอย่างที่เขาพูดออกมาถ้าสมมุติว่า
พี่เก่งโพส พี่เก่งนัดผมมาเลย
มันเป็นเรื่อง ที่เขาอ่าพูดออกมาเนี่ย
ไม่ต้องทำมาเป็นเข้มบนโลกอินเทอร์เน็ตหรอก
มันเป็นเรื่องระหว่างเราเราก็
พอกูมี พอกูมีข่าวไอ้เหี้ยออกมาออก
ไม่ควรที่จะเข้าไปฟังถ้าสมมุติเขาด่าเรานะ
อืม
มา
ก็ให้มันจบไปอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ไปคิดว่าเอามาใส่ใจเฮ้ย
ออกมาออกสื่อ ต่อยผู้หญิงความจริงรับไม่ได้เหรอ
เราจะต้องไป ด่าเขากลับอะไรเงี้ยแต่เรื่องไหนที่อ่าล่าสุด
อืม
มึงตีแน่ผู้หญิงกับเด็ก
มันมีมาเรื่องหนึ่ง ก็คือเป็นเรื่องของผู้หญิงคน
อืม
ดังกูไม่ได้มาเป็นดารงดารา
หนึ่งซึ่งโดนต่อยหน้า
อืม
อันนี้เราก็เลยออกมาทำคลิปด่าคลิปทั้งหมดลองไปย้อนดูของผมได้ฮะผมอัดคลิปมาแค่สองคลิป
ชีวิตกูกูหาเงินได้กู มึงจะเอากี่ล้านอ่ะ
อืม
คลิปแรกเป็นคลิปที่เขาออกมาพูดว่าผมไปเอาเขาไปพูดในทางเสียหาย
อืม
แล้วผมก็เลยพูดกลับไปก็คืออธิบายหลังจากนั้นมาผมไม่เคยพูดแล้วก็พอมาล่าสุดเป็นเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งโดนต่อยหน้าอันนี้มันก็ไม่ใช่ความจริงผมก็เลยต้องออกมาอธิบายมีแค่สองคลิป
อืม เดี๋ยวไม่ใช่ความจริงคุณต่อยเขาไหม
อ่าผมต่อยผู้ชายครับ
ต่อยผู้ชายแต่
ต่อยผู้ชายแต่ว่าต่อยผู้ชายแล้วก็มันไปโดนผู้หญิงด้วยไม่มีใครเชื่อครับ
แต่ คือกำลังบอกต่อยผู้ชายแล้วพลาดไปโดนผู้หญิง
ไม่พลาดครับต่อยผู้ชายโดนแล้วก็ไปโดนผู้หญิงด้วยครับ
ต่อยยังไงต่อยผู้ชายไปโดนผู้หญิง
คือเหมือนกับต่อยเนี่ย
ต่อยผู้ชายผู้ชายล้มไปโดนผู้หญิงเหรอ
ไม่ครับต่อยผู้ชายแล้วก็หมัดเนี่ยมันโดนปลายคางผู้ชายแล้วก็ไปโดนเบ้าตาผู้หญิงซึ่งอยู่ตรงนี้ด้วย
นั่นนะเขาเรียกว่าพลาดไปโดน
ถ้า
อ้าว
ถ้าพลาดคือต่อยผู้ชายแล้วไม่โดนผู้ชายไปโดนผู้หญิงไหมฮะหรือว่า
ไม่ใช่
อ๋อ
เอาโอเคเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะเรื่องนี้ยังไม่จบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าต้องมาคุยกันต่อถึงเรื่องของคุณนะฮะที่จะขึ้นต่อยกับทางกงเมืองมินถูกไหมครับคือวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะฮะรวมถึงประเด็นนะครับที่คุณเองเนี่ยนะฮะบอกว่าจริงๆแล้วคนที่ค้ายาน่ะคือเขา
อ่ะฮะ ครับผม ครับผม
ไม่ใช่คุณ นะแล้วเขาเองเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ลูกผู้ชาย เลิกกับเมียแล้วเอาเมียออกมาด่า อ้าวเดี๋ยวกลับมานะครับพักสู้ฮะ สนับสนุนโดยไตรเรจิน่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินจือมิน เอาละฮะกลับสู่รายการโหนกระแสนะครับยังพูดคุยนะครับกับโป้อานนท์นะครับแล้วก็เก่งลายพรางนะครับเพราะสองคนนี้นะครับมีกรณีพิพาทกันค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควรนะครับในโลกโซเชียลนะครับได้มีการแชร์คลิปนะฮะของทางคุณโป้เองซึ่งได้มีการด่าทางเก่งลายพรางเนี่ยนะครับเรียกว่าด่ากันยับอ่ะนะฮะแล้วก็มีคนดูเนี่ยหลายล้านคนทีเดียวนะครับวันนี้หลายคนจับตาดูอยู่ว่าสองคนนี้ถ้าเจอกันแล้วเนี่ย จะเป็นยังไง จะเคลียร์กันไหมจะจบไหมนะครับเดี๋ยววันนี้มาคุยกันต่อโอเค คุณโป้ในมุมนี้ผมถามหน่อยคุณมีอยากอยากมีอะไรอยากจะถามเขาไหมในมุมที่คุณคิดว่าคุณด่าเขาในในคลิปน่ะเจอหน้ากันแล้วเนี่ยไม่เคยเจอกันเลยเชิญอยากถามอะไรเขา
ผมก็อยากถามว่าเขามายุ่งเรื่องของผมทำไมประมาณเนี้ย
อืม
ครับ
ยุ่งเรื่องอะไรอย่างเช่นเรื่องอะไร
ก็เรื่องแบบเนี้ยมันถ้าวงการนักเรียนมันไม่สมควรเรามาพูดนะว่า จะหวังดียังไงมันก็ไม่ควรพูดอ่ะ อืม
อืม อย่างเช่นเรื่องบิดยา
บิดเงินยาพี่ยังพูดไม่ถูกผมไม่เคยบิดยาครับ
ก็บิดเงินยาต้องใช้บิดเงินยานะ ฮะ
อืม
บิดเงินยานะ
ครับ
อ่ะคุณยังไงฮะก็บอกคุณไปพูดอย่างเงี้ยบิดเงินยา
อ่า
อ่าคุณพูดไหม
พูดครับ
อืม
คือในสิ่งที่เราพูดเราไม่ได้ ไม่ได้เอาไปพูดหรือว่าเราไปอ่าไม่ได้เอาไปพูดคือเราพูดแต่ว่าเราไม่ได้เอาไปพูดให้กับทุกคนหรือว่าเราเอาเขาไปประจานในทางเฟซหรือว่าอะไรเงี้ยเราพูดเนี่ยคนที่เราไม่อยากให้ไปคบกับเขาแค่นั้นเอง
อืม อืม อย่างคุณเองเนี่ยคุณอยาก คุณอยากเจอเขาต่อหน้าทำไมคุณไม่ไปพูดต่อหน้าเขาทำไมถึงต้องมาอัดคลิปด่าเขาเพราะอะไร
ไม่รู้จะเจอที่ไหน
ทำไมไม่ตามล่าในเมื่อคุณบอกคุณโอ้โหก็แบบมีพรรคพวกเยอะทำไมไม่ตามล่าเขาตอนนั้น
เราก็ต้องไม่ได้โง่เลยครับต้องให้เขามาหาเราถ้าไม่นั้นตำรวจก็จับถ้าสมมุติว่าผมไปยิงเขาถึงที่ที่เขาทำงานอย่างเงี้ย
ยิงเลยเหรอ
ก็คือสังคมของผมมันเป็นแบบนี้ไง สังคมโลกของผมมันเป็นแบบเนี้ยถ้าผมไปยิงเขาอะ เขาดังติดคุกไหมติดคุก
ไม่เราเราแค่ชกต่อยกันไม่ได้เหรอทำไมถึงต้องยิง
คือถ้าสังคมเรามันเป็นแบบนี้ครับตอนนี้ นะตอนนี้คือมันมีเก็บกันโอ้โหใครตายเยอะแยะไม่เห็นนะพี่ ทุกวันนี้เด็กรุ่นใหม่มันขึ้นมามันแรงครับ
อืม
อืมอย่างผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นแค่รุ่นเก่าที่ต้องลงให้เด็กรุ่นใหม่ที่ต้องทำตัวให้เด็กรุ่นใหม่เคารพ
อืม อย่างกรณีเนี้ยคุณบอกว่าเขาอยู่เป็นเป็นรุ่นน้องคุณแต่อายุเขามากกว่า
คือวงการโซเชียลผมมาก่อนอยู่แล้วเขาจะมาพูดว่าผมอยากดังไม่ได้เพราะผมมาก่อนเขาผมดังก่อนเขาผมดังมาพร้อมพวก
อืม
เอ็น เอ แอล ผู้ติดตามผมเป็นล้านแต่ก่อนพร้อมกันสามคน
อืม อืม
ครับ
แต่วันนี้พอเขา มีประเด็นเอ่อมีคนตามเขาได้เล่นหนัง
เขามาบอกว่าผมอยากดังผมดังมาก่อนเขาคนถามว่าเดินไปข้างนอกเนี่ยเดินไปสายนักเลงเนี่ยสายพวกสายบิดสายปล้นสายฆ่าเนี่ย
คุณ
ถามว่ารู้จักผมกับเขาใครรู้จักมากกว่าครับ
พูดพูดอย่างนี้คุณไม่กลัวตำรวจจับเหรอ
ผมผ่านมาแล้ว
เนี่ยยืนอยู่สองคนข้างหลังเนี่ย
ผมผ่านมาแล้วจับผมเรื่องอะไรดูข้อหาได้
ฮะ
ดูดูหมายจับได้ผมไม่มีอะไรให้จับอยู่แล้วตอนนี้
อ่ะคุณไปบอกว่าเขาอยากดังจริงป่ะ
จริงครับ
อ้าวคุณไปด่าเขางั้นทำไม
ก็ในความรู้สึกของเราเราคิดว่า ตอนนี้คือเหมือนว่าในโลกโซเชียลหรือว่าในวงการโซเชียลคนใดที่มีผู้ติดตามเยอะหรือว่าคนใดที่มีคนติดตามคือคนใดที่ มีคนอยากรู้อยากเห็นเรื่องของตัวเองเยอะก็คิดว่าเฮ้ย เราเหนือกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ฮะ
คุณก็เลยว่าเขา
ใช่ครับ
แล้วคุณไม่กลัวพูดพูดไปอย่างนี้แล้วมันทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นหรือก็เหม็นกัน
มันก็เป็นแค่สงครามโซเชียลฮะ
เท่านั้นเอง
ใช่ครับ
คุณมองแค่นั้น
ใช่ครับ
แล้วอย่างกรณีเรื่องของเปรี้ยวนะฮะที่เป็นฆาตกรหั่นศพเนี่ยนะฮะ เขาบอกว่าคุณไปเกาะกระแสเนี่ยเขาบอกคุณเกาะกระแสใช่ไหม
ก็กระแสอะไรตำรวจมันทักมาก็ไปถามตำรวจ <laughs> ว่าทักมาหาผมทำไมจะเอาผมเข้าไปอยู่ทำไม
เออ ใช่ไหมคุณคุณเขาบอกคุณเกาะกระแสเปรี้ยวดังใช่ไหม
อืม ก็ใช่ครับเขาบอกใช่
ถูกไหมฮะ เพราะคุณด่าในนั้นด้วยว่ามาหาว่าคุณเกาะกระแสเปรี้ยวดัง
ใช่
อ่าเรื่องนี้คุณจะเคลียร์ยังไง
ถ้าตำรวจไม่ทักก็ใครจะพูดอ่ะใครอยากจะเข้าไปฆ่าหันศพใครอยากจะเข้าไป ยาเสพติดอ่ะไม่มีใครอยากเข้าหรอก
อืมอ่ะแล้วคุณนะคุณคุณพูดจริงไหมว่า
ไม่มีใครอยากเข้าคุกหรอก
เรื่องนี้ไม่ได้พูดครับ
อ่าเขาบอกเขาไม่ได้พูด
ก็มันมีโพสต์เขียนไว้ครับ
โพสต์ที่ไหน
โพสต์ในที่เขาโพสต์ครับ
เขานะใคร
นี่ครับ
อ่าคุณไปเขียนโพสต์ไว้อะ
ใช่ครับโพสต์ไว้แต่ว่าผมไม่ได้พิมพ์ข้อความว่าอ่าเกาะกระแส
เขาเขียนว่า
คุณพิมพ์ว่าอะไร
อยากดังจนถึงต้องอะไรเนี่ย
อ่ะคุณพูดอ่ะคุณคุณเขียนว่าอะไรอ่ะคุณว่าอะไร
อ่าผมเอาโพสต์ของเขามาโพสต์ของเขาอะที่อ่าเหมือนว่า ตอนที่ เขาพิมพ์เรื่องเพียงบอกว่า หั่นเสร็จแล้วบอกกูด้วยอ่ะหั่นเสร็จแล้วโทรมาหากูด้วยอะไรเงี้ย
อืม แล้วคุณบอกว่าไง
ตอนนั้นเราไม่เข้าใจเราเข้าใจว่าเฮ้ย เขาโทรคุยกันตอนที่เปรี้ยวกำลังไปลงมือทำอันนี้
อ่า
เราไม่คิดว่า เขาโทรคุยกันตอนที่เปรี้ยวอะทำเสร็จแล้วเราค่อยโทรมาหาเขา
อืม
เราไม่ได้คิดแบบนี้ไง
ก็คือสรุปง่ายๆก็คือคุณคิดว่าเขาเกาะกระแสเปรี้ยวดังแหละ
ไม่ได้เกาะกระแสครับไม่ได้คิดว่าเกาะกระแส
แต่คิดว่าแล้วมาพิมพ์ตรงนี้ทำไมหรือยังไง
อ่าก็คิดว่าคือตอนแรกเนี่ยเขาบอกกับเราว่า อ่าเรื่องแรกเลยนะฮะ
อืม
เรื่องเปรี้ยวเขาบอกกับอ่าในโซเชียลเนี่ยเขาบอกว่าเยเนี่ยคนที่เป็นแฟนเก่าเปรี้ยว
อ่า
เขาบอกว่าเยเนี่ยเป็นแฟนเก่าเปรี้ยวแล้วก็เยเนี่ยอยู่กับผม
อืม อืม
คดีนี้ตำรวจน่าจะมาสอบผมเพราะว่าเปรี้ยวเนี่ยเป็นแฟนเก่าเย
อืม
แล้วเปรี้ยวก็มีส่วนพัวพันกับยาเสพติดเพราะว่าเขาก็โจมตีผมอยู่เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดด้วย
อืม
เขาก็เลยอยากจะให้อ่าตำรวจเนี่ยมาสอบผมว่าผมมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีของเปรี้ยวหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า
จริงครับ
คุณมองว่าเขาติดมีส่วนกับยาเสพติดเหรอ
อันนี้ผมพูดจริงผมยอมรับผมพูดจริงเพราะตำรวจจะมาสอบผมเรื่องอะไรผมคุย
อ่าแล้วคุณมีข้อมูลเหรอคุณบอกเขามีเรื่องยาเสพติดคุณมีข้อมูลเหรอ
ถามอ้าวแล้วคนไม่มีข้อมูลเรื่องยาเสพติดทำไมถึงเขาถึงมาไอ้นี่ผมได้อะเขาทำไมเขาถึงรู้เรื่องของผมอะ
หมายความว่าไง
ทำไมเขาถึงรู้เรื่องว่าผมบิดเงินสิบเอ็ดล้านอะถ้าเขาไม่ได้
แสดงว่าเขาต้องรู้
อ่าทำไมถ้าเขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอะ
อ้วนเป็นใครอ้วนอ้วนอะไรอ้วนหนีด่านอ่ะ
อ้วนนี้ด้านไหน
อ้วนไอ้อะไรนะอ้วนเสียงตั้งเสียงตึงอะไรคือใครอ้วน
อ้วนเซียนตึงเหรอ
อ่าใคร
มันอยู่อะไรนะมันเคยโทรมาหาผมล่าสุดเนี่ย
อ่าเขาบอกคุณบอกว่าเขาหนีด่าน
อืม
ถูกไหมฮะเอาขนยาหนีด่านแล้วก็
เอ้ยไม่ผมไม่ได้พูดขนยาหนีด่านทำไมถึงหนีด่านผมถามทำไมถึงหนีด่านในรถมียาหรือเปล่า
ยังไง อ๋อในรถมียาหรือเปล่าแล้วอ้วนเป็นเพื่อนเขา
ใช่
คุณก็เลยคิดว่าเขาน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาหรือเปล่า
มันมีหลายคนคือทุกคนที่ทำเคยทำพูดอันนี้พูดแบบตรงเป็นตรงๆนะ
อ่าอ่าตรงๆ
ทุกคนที่ทำยาให้เขาอยู่ก็มา ส่งส่งให้ผมหลักฐานทุกอย่างว่าจะเล่นกับเขาอะ
ทำยาให้ใคร
ทำยาให้เก่งลายพราง
สรุปยังไงคุณเรื่องยานี่เกี่ยวไหมเนี่ย
ไม่มีครับ อันนี้ยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์ครับไม่มีแน่นอน
เขาบอกไม่มี
อันนี้ผมก็ไม่รู้ไงอันนี้ต้องไปต้องไปไอ้นี่กันเองเพราะเขาไม่นี่กับไม่นี่เขามาบอกผมอย่างนี้ผมก็คือผมอยู่วงการเดียวกันมาผมมองรู้ไง
ฮะ
อืม
เชื่อสายตาตัวเอง
โอ้โห <laughs> ผมมองรู้
ฮะ อย่างคุณไปบอกเขากิ้งกือเนี่ยทำไมถึงไปด่าเขากิ้งกือผมไม่เข้าใจ
ผมด่าเขาตอนไหนกิ้งกือ
โอ้โหในคลิปคุณด่าไอ้กิ้งกือคุณบอก
อ๋อเขาด่าผมจิ้งจกก่อน อืม
เหรอ
อืม
คือคุณไปด่าเขาจิ้งจกจริงเหรอ
จำไม่ได้แล้วครับมัน
โพสโพสเขาโพสไว้
คือเขาโพสต์ไว้ว่า
จิ้งจกเพชรเกษม
จิ้งจกเพชรเกษม แล้วคุณอยู่เพชรเกษม
ใช่
คุณก็เลยมั่นใจว่าอ๋อเนี่ยด่ากูแน่
ก็มันมีไม่
กิ้งกือกิ้งกือผมโพสต์ว่ากิ้งกือ
เอาคุณโพสต์กิ้งกือ
อืม
กิ้งกือกิ้งกือ
อืมผมบอกว่าถ้ากูเป็นกิ้งกือ
อ่า
มึงก็เป็นอะไรสักอย่างผมพูดอยู่ในคลิปอยู่
อ่าไปดูเอง
ครับ ใช่
คือคือเรียกว่าสองคนนี้คือถ้าเจอกันข้างนอกโดยที่ไม่มีคนกลางนี้ณตอนนั้นนะ มีเรื่องกันแน่นอน
มีอยู่แล้ว
คุณท้าเขาต่อยด้วย
ผมมีอยู่แล้วถ้าณตอนนั้นนะถ้ายังไม่มีคนกลางเมื่อกี้ผมเจอหน้าที่ไหนผมก็ต้องไอ้นี่ที่นั่นอยู่แล้ว
แล้วคุณน่ะ
ก็น่าจะมีแหละ
คุณก็ไม่ยอมเหมือนกัน
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับแต่ว่าที่เราทะเลาะกันมามันเป็นสงครามโซเชียลไง
แต่เขาไม่คิดสงครามโซเชียลไงเขาคิดสงครามจริงๆเนี่ยแหละ
อ่าฮะ อ่าฮะ
กลัวไหม
ไม่ครับไม่กล้าเฉยๆครับ
จริงเหรอ
ครับ
อ้าวโอเคนะครับวันนี้ผมดูคุณเงียบๆนะ
ครับ
เหมือนแบบไม่ค่อยคุณควบคุมอารมณ์หรืออะไรไหม
ไม่ ไม่สบายครับ
พะวงอะไรไหม
ไม่ครับไม่พง
ไม่ได้พะวงนะ
ไม่ครับไม่ครับ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวพักกันสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้ามาคุยต่อนะฮะยังมีประเด็นต้องคุยกันต่อด้วยรวมถึงวันนี้จะเอายังไง
ครับผม
เป็นไปได้ไหมว่าเก่งลายพรางกับโป้อานนท์จะจับมือแล้วเคลียร์ประเด็นนี้ไป นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้ามาคุยกันครับ
ครับผม
สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจนเปปไทด์หมื่นมิลลิกรัมตราโดนัท เอาละครับกับสู่รายการโหนกระแสนะครับยังพูดคุยนะครับกับโป้อานนท์นะฮะและเก่งลายพรางนะครับกรณีที่เปิดศึกนะฮะในโซเชียลกันนะครับแล้วมีคนเนี่ยนะฮะตามดูยอดวิวเนี่ยเป็นหลายล้านคนเลยทีเดียวเมื่อสักครู่นี้ก็ได้มีการพูดไปแล้วนะครับว่าทั้งสองท่านเนี่ยมีปัญหาบาดหมางอะไรกันมาบ้าง แต่อีกประเด็นหนึ่งนะฮะ
ครับผม
คุณมีลูกน้องคนหนึ่ง ที่ไปด่าแม่ด่าพ่อเขา
อ่ะฮะ
ชื่ออะไรคนนั้น
อ่าผมไม่รู้ว่าด่าแม่ด่าพ่อหรือเปล่านะแต่ว่า
เขาชื่ออะไรเด็กคนนั้น
น่าจะชื่อ ชื่อเบิร์ดครับชื่อเบิร์ด
เบิร์ตคุณเรียกเขาเบิร์ตไหม
ครับชื่อเบิร์ด
ฮะ
คุณเรียกเขาเบิร์ตไม่ได้ด่าเขาคุณเรียกเขาว่าอะไร
หน้าป่องแปง
ทำไม
ก็ดูหน้ามันดิป่องแปงอ่ะหน้าน่าน่ารักอ่ะนักเลงที่ไหนมันจะมาเอาแม่อย่างนี้จะเอาแม่ผมอ่ะอย่างเงี้ย
จะไม่มีอะไรกับแม่คุณอย่างเงี้ยเหรอฮะ
อืมบอกลองให้ลองให้เอาแม่มึงมาดิอะไรประมาณเนี้ย
เออ
มันใช่นักเลงอ่ะอย่างนี้มันเรียก ตุ๊ด
คือคืออันนี้คือคุณยอมไม่ได้
ใช่ครับผมยอมไม่ได้
วันนี้เขามาด้วยเนี่ยคุณ คุณก็จะไม่ยอม
ไม่ยอมถ้าไม่กราบผมไม่ขอโทษผมยังไงผมก็ไม่ยอม
เอายังไงคุณมองยังไงเรื่องนี้
ก็น่าเดี๋ยวจะให้ขอโทษฮะเพราะว่าผมกลับมาวันนี้ก็ให้จบจบไปทั้งสองฝ่ายฮะ
ให้จบทั้งสองฝ่ายเลย
ใช่ครับ
ถ้าตอนแรกไม่ขอโทษโดนไหมวันนี้
โดนแน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์ผมขึ้นมาเมื่อกี้ผมกะเตะหน้าแล้วอ่ะอืมผมพูดจริงๆเลยนี่จากใจผมนะ
นั่งอยู่ในนี้ป่ะเนี่ย
อยู่ข้างนอก
เอาอยู่ข้างนอกนะฮะอยู่ข้างนอกนะ
ให้มันเข้ามาผมก็พูด
เหรอ
เพราะผมชอบพูดต่อหน้าผมไม่ชอบพูดลับหลัง
คือวันนี้กะเตะหน้าเลย
อืมผมกะเตะฟ้ามเลยเนี่ยปากดีนักเนี่ย
แล้วถ้าเกิดวันนี้ขอโทษอ่ะ
ขอโทษก็จบ
ต้องขอโทษยังไง
ก็ขอโทษเนี่ยขอโทษครับที่เล่นแม่ นักเลงเขาไม่เล่นแม่กัน
อืม
ครับ
เรื่องนี้ผิดไหมทั้งนี้
ผิดครับ
ยอมรับว่าผิด
ยอมรับว่าผิดครับแต่ว่าในตอนที่เขาไลฟ์สดหรือว่าตอนที่เขาด่าอยู่ผมไม่เห็นไงเพราะว่าผมอยู่อีกบ้านบ้านผมจะมีสองฝั่งคือน้องอะ
คุณใช้คำว่าด่าหรือเปล่า
ไม่เคยครับผมไม่เคยใช้แต่ว่า
นี่อย่าหาผมปั่นนะผมแค่อยากจะรู้
ครับ อ่ะฮะคนทั่วไปหรือว่าคนจะมองว่าผมเนี่ยเป็นคนสั่งไม่ว่าจะเป็นกงไม่ว่าจะเป็นคนอื่นไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่คิดว่าเป็น เอฟ ซี ของผมหรือว่าเป็นผมเนี่ยสั่งเข้าไปใครๆก็มองว่าเอ้ยทำไมอยู่กับเก่งทำไมเก่งไม่ดูแลเลยทำไมไม่ดูแลน้องคือในบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเหมือนกับพี่มีน้องอยู่คนหนึ่ง
อืม
แต่ในตอนที่น้องจะไปทำอะไรเนี่ยเขาไม่เคยมาบอกพี่ก่อนเลยว่าเฮ้ยพี่ผมจะไปทำสิ่งไม่ดีนะ
อืม
ผมจะไปทำตรงนั้นผมจะไปทำตรงนี้แล้วบ้านผมไม่ได้อยู่หลังเดียวกันแล้วเขาไม่ได้นั่งไลฟ์สดอยู่ข้างๆผม
อืม
เขาอยู่อีกหลังหนึ่งเขาอยู่สองหลังเขาชอบไปอยู่อีกหลังหนึ่ง
อ่ะโอเคแต่ณวันนี้กรณีนี้มันเกิดแล้วเขาบอกเขาไม่ยอมวันนี้เนี่ยหลังจบรายการนะผู้ชมครับโป้อานนท์ประกาศกลางรายการนะครับว่าถ้านะฮะเบิร์ตหรือไอ้ป๋องแปงของคุณเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
ไม่ขอโทษเขาเนี่ย เขาเตะหน้าหงายเลย
ก็คือมันท้าแทงผมด้วยผมก็อยากจะลองว่าเอาไหมมาโยนมีดมาที่มันท้าผมเนี่ย
จะแทงกันวันนี้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็มาเลยมาเลยแล้วมันที่มันท้ามันเนี่ยถึงผมผมเป็นคนตรงๆนะผมจะออกสื่อเนี่ยผมเป็นคนตรงๆผมไม่ได้มาแบบนั่งแอปอะไรของผมอย่างนี้ผมไม่เป็น
แต่ เออ
ผมไม่เป็น
คือทางนี้จบแล้ว
อ่าทางนี้จบแล้วแต่อันนี้อันนี้อันนี้มันมันเล่นถึงบุปการีจะเอาบุปการีอย่างเงี้ยเป็นพี่หนุ่มพี่หนุ่มยอมไหม
คงไม่ยอมแต่ตอนณตอนนี้มีแค่ประตูกั้นไว้ถ้าเปิดประตูไปเจอเลยนะป๋องแปงเนี่ย
ใช่ ก็มาสิก็รู้เลย
เออแต่ว่าคือถ้าเกิดเขาขอโทษวันนี้จบนะ
จบครับ ผมลูกผู้ชายพอ
ไม่ใช่ว่าขอโทษว่าคุณเตะหน้าเขาไม่เอานะ
จบครับ
อ่างั้นเดี๋ยวเราไปขอโทษกันตอนจบรายการ
ครับ
สุดท้ายจริงเวลาจะหมดแล้วนะฮะณวันนี้ผมทำรายการนี้อยู่คุณสองคนนั่งอยู่ตรงนี้
อ่าฮะ ครับ
ผมเชื่อว่ามีประชาชนส่วนหนึ่งไม่เห็นด้วย
ครับ
เขากำลังพูดหรือคิดในใจแน่ๆว่าวันนี้ หนุ่มเอาขยะสังคมมาออกรายการทำไมคุณคิดยังไงกับคำคำนี้คำว่าขยะสังคมที่เขามองคุณ
ไม่คิดยังไงครับผมก็ยอมรับในสิ่งที่อ่า คน ผมคิดว่าเชื่อนะฮะ เชื่อว่ามีกลุ่มกลุ่มหนึ่ง
อืม
ที่มองว่าเป็นขยะสังคม
อืม
แล้วก็เชื่อว่าอีกกลุ่มกลุ่มหนึ่ง
อืม
มองว่าผมเป็นคนที่กลับตัวกลับใจแล้วไม่ได้กลับไปยุ่งกับยาเสพติดหรือว่า ทำตัวเป็นคนดีเพราะว่าในครั้งหนึ่งเนี่ย ผมได้ภูมิใจซึ่งในวันหนึ่งที่เราก้าวมาจากเรือนจำ วันที่เราไม่มีอะไรเลย
เขาบอกไอ้ที่คุณไปติดคุกเรือนจำมาแค่วิ่งราว เนี่ยใช่ไหมที่คุณบอก
ครับ
ในวันที่เราไม่มีอะไรเลย
อืม
และจนมาวันนี้เรามีบ้านให้ผ่อน
อืม
เรามีรถให้ผ่อน แล้วก็ล่าสุด ผมได้ไปเดินที่เมืองคานมาผมคิดว่าตรงเนี้ย เราไม่ได้จับฉลากไป
อืม
หรือว่าเราไม่ได้ซื้อตั๋วเครื่องบินหรือว่าเราไม่ได้เป็นคนออกเงินเองหรือว่าเราไม่ได้เอาเงินในส่วนที่เรามีอยู่ซึ่งมากมายแล้วก็ไป
อืม
จ้างเขาหรือว่าไปให้เขาแล้วก็ให้เราไปเดินอยู่ตรงจุดนั้นซึ่งมันเป็นความสามารถจริง
คือคุณกำลังจะบอกว่าเป็นความสามารถของคุณ
ๆใช่ครับ
นะฮะคือภาพลักษณ์ภายนอกอย่ามองขอให้ดูว่าการกระทำว่าเรากำลังทำอะไรอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมครับโอเคคุณโป้ละฮะวันนี้ถ้าเกิดคนเขามองคุณอยู่ว่าโป้อานนท์เป็นขยะสังคม
ใช่ครับ
ผมก็เอาตัวเองไปเจ็บเพื่อคนอื่นได้คุณทำได้อย่างผมปะล่ะผมคิดแค่เนี้ย
หมายความว่าไง
ก็คือเนี่ยมันเรื่องไอ้ที่ต่อยบอกว่าไร้สาระ
อืม
ผมพูดกลางกลางอากาศทุกครั้งว่าต่อยหนึ่งหนึ่งผมถ้าผมชนะหนึ่งล้านผมยกให้มูลนิธิแล้วผมจะไล่ทำบุญ ผมทำอย่างนี้เพื่ออะไรอ่ะไม่ได้เพื่อสร้างกระแสเพราะผมเคยหมดเคยอดเคยอะไรมาทุกอย่างแล้วผมถึง
เคยเคยจนมาก่อน
ใช่
วันนี้ก็อยากจะคืนกลับไปสู่คนจนบ้างเอาเป็นว่าวันนี้นะครับตำนานของสองคนนี้ที่มี
ใช่
อ่ะฮะ
ปัญหากันจบนะฮะ
อ่ะฮะครับผม
จับมือได้ไหม
ได้ครับ
จับมือนะฮะแล้วเคลียร์จบเลยนะวันนี้
ได้ครับ ได้ครับ
ส่วนเดี๋ยวป๋องแปงเดี๋ยวไปเคลียร์กันอีกทีอ่ะเชิญครับ
ได้ครับ
อ่าวันนี้จบรายการด้วย
ครับผม
จับมือกันนะเชิญจับค้างไว้เลยผมจะอ่าโอเคนะครับวันนี้นะฮะเคลียร์นะครับไม่มีประเด็นอีกแล้วไม่มีการด่าแล้วนะฮะ
ครับผม ครับ ครับ
เริ่มครั้งใหม่เดี๋ยวมาออกใหม่
ครับ
นะฮะโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โอเคครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับ
เฮ้ยอะไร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 ทำไมทำไมมีอะไร
เฮ้ย ใจเย็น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 โป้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม อะไร ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะมาดิมา ขอโทษ เอากูว่าข้างนอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอโทษ โทษอย่างเงี้ย
ขอโทษโทษดีเอาดีดีดีใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงขอโทษอะไร มึงขอโทษอะไร
ใจเย็นใจเย็น
มึงขอโทษอะไร
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ขอเดี่ยวได้ป่ะขอเดี่ยวได้ป่ะขอเดี่ยวเลยแล้วจบเลย
เนี่ย ขอโทษเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี่ยวว่ะ
ขอโทษ
ขอโทษเดี๋ยวขอโทษ แล้วเมื่อกี้ผมก็ขอโทษแล้ว
อะไรอ่ะมึงไม่ต้องขอโทษแล้วไม่รับแล้ว
ขอโทษดีๆก่อน ขอโทษดีๆขอโทษ
เดี๋ยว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 
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวมึงจะรู้ว่านรกมีจริง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แต่ละสัก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ขอนั่งคุยแบบคนแล้วฟังแบบเก่งเมื่อกี้
ใจเย็นใจเย็น
อ่ะ
ไม่ไม่เบิร์ตคือตอนเนี้ยสิ่งที่เราทำไปเนี่ยอันนี้พี่พูดตรงๆนะจากผู้ชายลูกผู้ชายนะ
เราผิดเราผิดเราผิด
เออเราไปด่า
เราผิดจริงๆอันนี้เรา
แม่เขาเนี่ยมันไม่ถูก
ครับ
การที่เราจะขอโทษคนคนหนึ่ง ไม่ใช่เรื่องที่ผิด
เมื่อกี้ผมจะเดินมาจับมือเขา
พี่เข้าใจแต่ทีเนี้ยในมุมของเขาอะไม่ในมุมของเขาอะเขามองว่าเขาเป็นรุ่นพี่นึกออกไหมไอ้การที่เราขอโทษใครมันมีหลายวิธี
มึงจะมาจับมือกูทำไม
ถูกไหมสิ่งที่เขาต้องการคือโอเคยกมือไหว้จบกันไปไม่ต้องไม่ต้องมาจับมือแล้วเดี๋ยวเจอข้างนอกค่อยจับมันมันอีกเรื่องหนึ่ง ให้มันเคลียร์ไหมจบตรงนี้
ครับ
นะขอโทษพี่ก็ได้ไหม
ได้
ให้มันเคลียร์นะเดี๋ยวพี่โอเค
เขารับหรือเปล่า
เขาอ่ะลองดูสิ
ถามเขาก่อนดีกว่า
เขาลูกชายพอ
ถ้ามันขอโทษกูก็มึงก็กูก็รับอยู่แล้วถ้ามึงขอโทษกูอะ
อ่ะขอโทษจบจบ
เขาเป็นความต้องการของเขา
อ่าอ่า
เป็นความต้องการเขาเขาจะให้ขอโทษอ่ะ
ยกไหว้ขอโทษไป ยกไหว้ขอโทษ
ให้ให้มันให้มัน
พี่ขอผมขอโทษ
อ่ะโอเคจบนะ
เออ ให้อภัยไหม
อย่างนี้ผมให้อภัยครับ
อ่ะจบนะ
อ่าโอเคจับมือได้ไหมไม่ต้องจับมือไม่ต้องไม่ต้องจับ
โอเคนะจบนะ
จับจับ
จบนะ
จับไหม
ตอนนี้เลยเนี่ยตอนต่อหน้าเนี่ย
จับเออ
โอเคอ่ะจบนะ
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรกัน
อ่ะโอเค
ไม่มีอะไรนะ
อ่ะโอเคจบนะ
อันนี้
โอเค
อันนี้ผมขอไม่มีอะไรนะ
เดี๋ยว
อ่าเดี๋ยว